อันนี้มันคืออะไรครับเนี่ย
ชาสมุนไพรพืชน้ำเค็มค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ไม่มีสารเจือปนค่ะ เป็นธรรมชาติค่ะ
อือ
ค่ะมีส่วนประกอบก็คือเป็นหลักๆก็จะเป็นชะคราม
ชะคราม
ผักใบคูค่ะ แล้วก็ผักเบี้ยทะเลค่ะ
ใบพลู
ใบคูค่ะ ใบคู
อ๋อขลูอ่าขลูที่ขึ้นตามดินแข็งๆ
ใช่ ค่ะ แล้วก็จะเป็นชะคราม
อ่า
แล้วก็ผักเบี้ยทะเลค่ะ
อือ นี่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 ชะคราม
อันนี้ชะครามค่ะอันนี้ใบคูแล้วก็ผักเบี้ยทะเลค่ะ
อ่านี่ขลูอ่า ของเบี้ยทะเล
ค่ะ
ก็คือในพื้นที่ปรานบุรีของเราเยอะ
ใช่ค่ะ
อืม เราเลยเอามาทำอะไรนะ
เป็นชาสมุนไพรพืชน้ำเค็มค่ะ
สมุนไพรพืชน้ำ
พืชน้ำเค็ม
ค่ะ
อืม ไอ้นี่ไอ้นี่มีรสเค็ม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่าอันนู้นอันนู้นไม่ครูไม่ทราบรสชาติ
อันนั้นไม่ทราบค่ะ แต่ว่ามันกลิ่น ค่ะ
เอามาเพื่อเสริมสร้างสรรพคุณ
อ่าฮะแล้วมีสรรพคุณอะไรบ้างพอกินแล้ว
ก็จะเป็นช่วยกำจัดสารพิษค่ะ แก้กระหายน้ำแก้ร้อนใน
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็ลดความดันโลหิต ลดน้ำตาลในเลือดบรรเทาเบาหวาน
อืม อืม
บรรเทาคอพอก แล้วก็บำรุงสายตาค่ะ แล้วก็ช่วยบำรุงกระดูกด้วยค่ะ
โหเยอะเลยนะ
ค่ะ
คือซื้อซองเดียวนี่เรียกว่าครบวงจร
เอ่อ ทางเราจะขายเป็นกล่องค่ะ กล่องหนึ่งมียี่สิบซองค่ะ
อันนี้เป็นโบรชัวร์
อ่าเป็นโบรชัวร์อ่า
ถ้าซื้อวันนี้ก็กล่องละหนึ่งร้อยบาทค่ะ
กล่องหนึ่งครับ ครับ อันนี้อ๋อนี่คือหนึ่งกล่องใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ค่ะในหนึ่งกล่องนะคะจะมีทั้งหมดยี่สิบซองค่ะ
อ่า ยี่สิบซอง
ซองละหนึ่งกรัมค่ะ
ครับ
สามารถชงดื่มได้ครั้งละหนึ่งถึงสอง
หนึ่งซองก็คือหนึ่งกรัมก็คือซองแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืมเนี่ยนี่คือหนึ่งกรัม อันนี้โอ้โหที่ชง อย่าเยอะนะ พอชิมมาหลายอย่างนะตอนนี้ท้องเต็มแล้วครับ
มาชิมหน่อย
อันนี้เป็น อะไรนะชาสมุนไพรพืชน้ำเค็ม
ค่ะ
ของเราเด่นในเรื่องของที่ไม่มีคาเฟอีน
มันจะออกออกเค็มนิดนะ
ใช่ใช่ค่ะตัวตัวหลักของเราก็คือชะคราม
แต่ว่าเราจะเอาหญ้าหวานมาตัดเค็ม
อืม
เพื่อว่าไม่ให้มันเค็มมากแล้ว
อ่าอ่า
ก็คือโดดเด่นตรงที่ว่ามันไม่มีคาเฟอีนค่ะ คนเป็นโรคหัวใจ
อืม อืม
ได้
ครับ โหนี่จัดสวยงามมากเลยนะอันนั้นเป็น
อันนี้เป็นรางวัลระดับห้าดาวได้จากศูนย์วิจัยวิจัยแห่งชาติค่ะ
วช อ๋อนี่ไปไปนู่นมาแล้วด้วย
ค่ะ
อันนี้เป็นเราสืบเนื่องมาจากโครงการสิ่งประดิษฐ์ค่ะ
ครับ
แล้วก็เห็นว่าสามารถต่อยอดทางธุรกิจได้เราเลยนำเข้าสู่บ่มเพาะค่ะ
ค่ะ
อืม ก็ถือว่าเป็นเคยคือไปเวทีนี้มาแล้ว
ค่ะ
ก็การันตีแล้วอันหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเราก็มีผลการตรวจเชื้อจากเชื้อจุลินทรีย์จากห้องปฏิบัติการกลางที่จังหวัดสมุทรสาคร
อ๋อนู้นนะนู้นนะ
ใช่ค่ะ ซึ่งรับรองในเรื่องของความปลอดภัยและความสะอาด
แพงไหมเนี่ยโดนไปกี่พันนะเนี่ย
อันนี้
รู้ราคาไหมรู้ราคาอาจารย์บอกไหม
อันนี้ขอสงวนสิทธิ์ไว้ใน
ฮะ
อันนี้ค่ะเป็นผลวิจัย
อ่าโอเคเดี๋ยว ทางไงขอบคุณน้องจาก
ค่ะ
วิทยาลัย
การอาชีพปาน
การอาชีพปราณบุรีถ้ามีคนสนใจแผนกอะไรนะ
แผนกการ
การบัญชีค่ะ
ขอบคุณครับ